เมื่อจบวิศวะลาออกจากงานมาทำเกษตร EP 5 วิธีการประเมินผลและพัฒนาฟาร์ม เรามาถึงวันที่ต้องเก็บเกี่ยวล็อตที่เราใช้โฮปโกกันนะครับล็อตนี้มันอยู่ก้นถุงสุดท้ายพอดีนะครับน้ำหนักเมล็ดจริงๆอยู่ที่ 170 กรัม แล้วเราจะได้ผลผลิตเท่าไหร่เอาจริงๆก็ชิบหายแล้วเพราะว่าล็อตนี้เป็นเมล็ดของถุงที่แล้วนะครับพอเราเก็บเกี่ยวรอบนี้ไปปุ๊บเราจะได้เก็บเกี่ยวอีกทีวันที่ 12 13 14 เลยนะครับเพราะว่าเราจะเว้าไปเกือบ 4 วันหนึ่งเลยเราต้องบอกพ่อค้าด้วยนะครับสองรีบสั่งเมล็ดทานตะวันนะครับตอนนี้เรารู้ผลแล้วนะครับเมล็ด 170 กรัมได้น้ำหนัก 1 กิโล แม่งเยอะหรือน้อยวะ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะนี่คือการทดลองครั้งแรก เราก็จดบันทึกสถิติไว้นะครับ ว่าน้ำหนักเมล็ดเท่านี้ได้ผลผลิตเท่านี้ แล้วก็เมล็ดพันธุ์นี้ผมสั่งมาจากแอปส้มนะครับ ตอนนี้กำลังหาเมล็ดพันธุ์ในกลุ่มแอปน้ำเงินนะครับ แต่ปัญหาหลักๆก็คือความสม่ำเสมอในการเก็บเกี่ยวนะครับ ตอนนี้ต้องมาคิดเรื่องสต็อกเมล็ดพันธุ์แล้วนะครับว่าเดือนหนึ่งเราใช้กิโล ถาดพอไหม ดินพอไหม จะย่อยทันไหม มีแววได้สั่งดินเพิ่มครับ อาทิตย์หนึ่งมี 7 วัน วันละโล เดือนหนึ่ง30 วันก็ 30 โล อันนี้พูดถึงผลผลิตเมล็ด 2 ขีดได้ผลผลิตโลกว่าไปกลมๆก็ 1 โลแปลว่าเดือนหนึ่งเต็มที่เราต้องสต็อกเมล็ดพันธุ์6โลนะครับ เพิ่มอีก 20% ก็เป็น 7.2 โล กันขาด เราจะมาทดสอบสารอาหารของเราอีกรอบนะครับว่าไอ้ถาดเนี่ย 200 กรัมเนี่ยมันจะได้ผลผลิตเท่าไหร่ เพราะถาดนี้คือเปิดหัวถุงเลยนะครับ รู้ได้ไงว่าต้องใช้ 7.2 โล เอา 30 โลไปคูณ 2 ขีด มันจะได้ 6,000 6,000 เท่ากับ 6 โล 1 โลปลูกได้ 5 รอบ ก็6คูณ5เท่ากับ 30 ก็คือ 30 วันนั่นเอง ครบแล้วแต่ถ้าออเดอร์ใน 30 วัน วันหนึ่ง2-3 โลล่ะทำไง แน่นอนครับ เพราะว่าผมคิดแค่เผื่อร้านเดียว นี่แหละครับเราถึงต้องพัฒนา ซึ่งออเดอร์ตายตัวของเราก็คือวันละ 1 โล ผมอาจจะมีปลูกเผื่อแซมไว้ อาจจะ 2 วันครั้ง 3 วันครั้ง เพื่อสต็อกสำรองไว้นะครับ แล้วก็มีเก็บด้วย เอาไว้ขายปลีกไงล่อแต่ใจผมก็อยากปลูกอย่างเดียวเพื่อส่งให้พ่อค้านะครับ เดี๋ยวค่อยไปหาร้านเพิ่มรออะไรลงตัว อาจจะต้องซื้อ shelf เพิ่ม เพราะว่า shelf นี้ทำได้ 12 โลนะครับ เพราะมันวางได้ 12 ถาด ตัดไปเลย 7 ถาด เพราะ 7 ถาดนี้มันต้องหมุนเวียนใน 7 วัน เมล็ดจนกลายเป็นต้นอ่อนและเก็บเกี่ยว ที่ผมเพาะเมล็ดวันต่อวันนี่เอง วันนี้ตัดก็มีออเดอร์เลยนะครับ เพราะว่าต้องไปส่งผักให้พ่อค้าแหละ พ่อค้าบอกหมดไวมาก คือพอดีสุดๆ แล้วก็มีเพื่อนผมมาขอดูการถ่ายทำด้วย ก็เลยใช้แม่งช่วยเลย ขับรถให้กูหน่อย ส่งผักกัน ก็มีต้นอ่อนทานตะวันกับ green oak นะครับ ตอนถ่ายมือเดียวแล้วยัดผักเข้าไปในช่องนี้แม่งโคตรยากไป let's go ตอนนี้ถึงตลาดกิ่งแก้วแล้วนะครับ
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ นี่
ตั้งให้นะ
จัดไปครับ
แล้วนี่เงินที่ได้จากต้นอ่อนทานตะวันอย่างเดียว ผมเอามาซื้อตะแกรงเฮ้ยตะกร้า
เท่าไหร่
ใบละ20 บาทลูกสองใบก็40
จัดไปครับ
ก็มีที่ร่อนดินสักทีโว้ย
เอา